สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาดูเกมมือถือญี่ปุ่นบ้างฮะ ชื่อเกม Himetame นะครับ ก็อ๋อจริงๆไอเกมเนี้ยมันมีให้โหลดมาได้สักพักแล้ว แต่ว่ามันเล่นไม่ได้นะฮะ มันมีการอัปเดตถึงจะเล่นได้ โอเคก็อ๋อมันเป็นเกมแนวแบบอืม real time อ่ะ ก็คือ ตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะวิ่งไปจากซ้ายไปขวาเนาะ มันก็จะแบบเจอศัตรูก็จะโจมตีเอง เราก็สามารถบังคับได้นะว่าจะให้ตัวละครไหนเนี่ยมันเลื่อนไปทางไหน ซึ่งพาลงไปได้สามส่วนสามตัวละคร และมีเพื่อนอีกหนึ่งคนก็เป็นสี่ตัวละคร ก็เอ่อจะมีระบบที่เด่นๆ คือเรื่องของเจ้าหญิง อืม คือนอกจากเราจะบังคับเหล่าผู้กล้าแล้วเนี่ย ซึ่งมีหลายอาชีพมาก ธนงธนูดาบเดิบแท้งอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบองค์หญิงด้วย ซึ่งจะคอยมาแบบใช้ skill โจมตีให้เรา อ่า แล้วก็องค์หญิงเนี่ยเราสามารถที่จะมี costume แต่งตัวให้กับองค์หญิงได้ด้วย อ่า เรียกได้ว่าคือนอกจากจะเป็นแนวแบบ บู๊ธรรมดาแล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการแต่งตัวของเจ้าหญิงเพื่อจะเปลี่ยน buff เบิบอะไรของของทีมให้ได้ด้วย ซึ่งเรียกว่าโอเคอ่ะ เออ ก็มีอะไรที่แบบดูแบบดึงดึงดูดนิดหนึ่งนะฮะ เข้าสู่เกมกันเลย นี่ฮะ หน้าตานะ Himetame อา Himetame นะครับ ก็ฝั่งซ้ายล่างนี่อันนี้น่าจะเป็นอ่าย้ายเครื่อง ใช่ครับ เป็นการย้ายเครื่อง ก็เอ่อมันทำไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะเนี่ย ฝั่งซ้ายคือถ้าเกิดเราต้องการย้ายไปหาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ยเราต้องเข้าไปเล่นก่อน มันถึงจะขึ้นนะครับ มีโค้ดให้เรา แล้วถ้าเกิดคุณย้ายเครื่องไปเนี่ย เปิดมาเนี่ยเราก็มาใส่ฝั่งขวาเลย อะไรแบบนี้นะฮะ อะไรแบบนี้ แต่รู้สึกว่าข้างในเกมจะมีให้ใส่ด้วยนะ ก็ช่างมาแล้วกันว่ากันอีกที เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเอ่อดูเบื้อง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 ลึกอีกทีนึงว่ามันว่ามันทำยังไงกันแน่ แต่คือเกมนี้ค่อนข้างดีตรงที่มันแบ่งมาสองฝั่งชัดเจน ฝั่งนี้คือย้ายนะ ฝั่งนี้คือเอ่อมีข้อมูลแล้วเอามาลงเครื่องนะ อะไรแบบนี้นะครับ ก็หลักเกณฑ์ก็ไม่มีอะไร มีโค้ดแล้วก็ password แค่นั้นเอง เหมือนเกมทั่วไป นะฮะ เกมมือถือญี่ปุ่นวิธีการย้ายเครื่องมีไม่กี่แบบ มีประมาณแค่สามแบบเท่านั้นแหละ เออ ก็ผมถ้าติดตามผมมานานน่าจะพอเดาทางออกนะฮะ อ้าวเฮ้ยอย่ามืดสิ เอาลุยเลย Himetame ต่อสู้เพื่อองค์หญิงมีการดาวน์โหลดสองครั้งนะฮะ ครั้งนี้สามสิบเจ็ดไฟล์ อีกครั้งหนึ่งเก้าร้อยกว่าไฟล์ เกมนี้ใช้พื้นที่ประมาณ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ หกร้อยหรือเก้าร้อยเมก ประมาณประมาณแต่คือเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูที่ใต้คลิปก็แล้วกันว่ากี่เมกนะ ผมจำไม่ได้ น่าจะประมาณเก้าร้อยนะ โอเค ก็เดี๋ยวรอดาวน์โหลดสักครู่แล้วกันนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ดาวน์โหลดขยึกแรกเสร็จแล้วมันก็จะให้ให้ใส่ชื่อกับเลือกเจ้าหญิงนะฮะ ใส่เลย Shorty อ่ะไอ้ปุ่มข้างล่างนะเป็นการเลือกเจ้าหญิง อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบครับ ชอบคนไหนเลือกคนนั้นนะ ผมเลือกคนนี้ไปนะ เพราะดูดีสุด รอบนี้ลองเลือก เออ ผิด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  รอบนี้ลองเลือกคนนี้ดูนะฮะ เป็นคนที่ผมชอบเป็นอันดับที่สอง ก็สามารถฟังเสียงแล้วก็ดู action ได้เป็น สอง ดี ที่ขยับได้นะ เป็นอันนี้เป็นองค์หญิงนะฮะ มีบอกด้วยว่าใครเป็นคนพากย์นะครับ แล้วบอกอุปนิสัยคร่าวๆด้วยว่าค่อนข้างเป็นสาวซึนนะ เนี่ยเขาเขียนอยู่ซึนเดเล่นะ เราฟังเสียงดูดิ
私はガーネット。
กาเลตนะฮะ
私と一緒にオーパーツを集めましょう。
โอเคคาไม่ใช่กาเลตกาเน็ตอาริสโอ้โหชิวาน่า ก็นะตามสไตล์ขององค์หญิงนะก็เรียกว่าอลิสก็แล้วกันเลือกเลยนะครับปุ่มนี้ ชอบคนไหนเลือกคนนั้นที่ผมเลือกคนละคนเพราะว่าผมจะได้ดูด้วยไงว่ามีความแตกต่างอะไรบ้างนะฮะนอกจากรูปลักษณ์ภายนอก เอ่อนี่อะไรเนี่ย กดข้ามได้ไหมเอาได้นะอันนี้เหมือนเป็น เอาเอากดข้ามไม่ได้ด้วย <laughs> ต้องดูนะฮะก็ฉากก็จะทำเป็นแบบนี้แหละก็คือออกแนวแบบ ทรี ดี นิดนึงนะก็จะแฝงความเป็นแอนิเมะไปด้วยนะครับนี่แหละครับคือเกม Himetame อ่า เอาละนี่เราอยู่ในห้องห้องของห้องนอนเจ้าหญิงนะแล้วก็มีเอ่อ พ่อบ้านนะกด skip การพูดคุยได้นะครับเกมนี้เอะอะไรก็เป็นการสอนทั้งหมดเพราะนั้นจะดูรูปเพื่อเพิ่มความเข้าใจก็ได้เดี๋ยวจะ
あんたが今度就任した新米騎士団長ね。
skip ก็ได้
いい？よーく聞きなさい。
แต่อันนี้ผมขอกด skip เรื่องบทสนทนานะอันนี้ก็คือเหล่านักรบนั่นเองนะมาเข้าเฝ้าองค์หญิง แล้วก็มีการดาวน์โหลดขยิกที่สองนะเก้าร้อยกว่าไฟล์อย่างที่ผมบอกรอกันยาวๆเลยครับ <laughs> ตรงนี้ก็ใช้เวลาโหลดประมาณสิบห้านาทีประมาณนะประมาณนะก็เตรียมเครื่องเตรียมอะไรไว้ให้เรียบร้อยอย่าไปเล่นข้างนอกบ้านละเดี๋ยวจะโดนค่า สามจี บานเบอร์ก็เดี๋ยวรอดาวน์โหลดกันละกันนะตรงนี้ไปทำอะไรกันก่อนละกัน หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เข้ามาสู่ในเมนูหลักแล้วนะฮะมันยังมี tutorial สอนอยู่เรื่อยๆนะฮะก็คือกดเลื่อนซ้ายขวาได้หรือกดตรงนี้เพื่อ skip ก็ได้นะครับผมขอกด skip แล้วกันเพราะว่าอ่าพอมันมีรูปไปดูเสร็จมันก็ยังสอนเราทำอยู่ดีอ่ะมันสอนแทบจะเกือบทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นก็จำไว้ดีๆเลยก็แล้วกันว่าเมนูไหนไว้ทำอะไรนะฮะ ไปเลยอันนี้เป็น request นะครับ อืม ก็จะเป็นแบบ dungeon แบบธรรมดา event dungeon นะฮะแล้วก็จะเป็นแบบ dungeon อีกทีนะครับแบบเนี้ยเออเหมือนเกมทั่วไปนั่นแหละนะครับ บางอันมันก็บังคับดูให้ <laughs> แล้วก็มีให้เลือกเพื่อนด้วยนะก่อนลง dungeon นี่ก็ตัวละครเราสองตัวกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง อ่าแบบนี้เป็นต้นนะการต่อสู้ก็เป็นแบบ real time อืม แบบนี้เนื้อเรื่องก่อนฮะคุยกับองค์หญิงฮะขอ skip เลยนะครับเพื่อที่จะรวดเร็ว โอเคนะฮะนี่คือหน้าตาของตัวละครนะก็ออกแนวน่ารักน่ารักเลยเป็นแบบเอส
行くわよ。
ดี นะครับมันก็จะเดินของมันเองนะจริงๆก็บังคับได้นะเดี๋ยวดูบางทีตัวละครที่ไม่สมควรเดินอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วมันเดินเร็วเกินไปเราก็ควรจะพามันกลับมาข้างหลังได้นะครับนี่เขาสอนให้เดิน บังคับเองได้นะฮะเนี่ยมันก็มีบอกให้ flick ก็ได้ถ้าเป็น flick มันจะเดินถอยแบบเอง flick อะไรแบบนี้นะฮะ ก็คือเป็นการสั่งให้ตัวละครเดินนั่นแหละ ซึ่งจริงๆบอกเลยไม่จำเป็นเกมนี้มีระบบ auto ครับ <laughs> เนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็ auto เพราะฉะนั้นเราก็จัดทีมให้ดีๆแล้วก็เลือก auto มันจะมี auto หลายแบบให้เลือกนะครับ เดี๋ยวรอมันเปิดเมนูก่อนซึ่งมันยังไม่เปิดนะอันนี้มันค่อยๆเปิดมาทีละอันนี่เป็นเรื่องของ skill เมื่อมันขึ้นอ่าแบบนี้คือสามารถกดที่ตัวละครใช้ skill ได้รู้สึกจะเต็มที่เลขสามถ้าจำไม่ผิดนะ อิกิมัสหัวเดี๋ยวร่วงฮะ แค่นี้แหละ เล่นแค่นี้แหละครับ ในการต่อสู้ ไม่ได้มีอะไรเรื่องยากเลยใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นก็ไปทำให้ตัวละครของเราเก่งๆ อ่า แล้วคนไหนเป็นเพื่อนเราวะ <laughs> เอาล่ะ เมื่อจบก็มีการสรุปให้ฟังด้วยว่าได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย ผ่านโบนัสอะไรบ้างนะครับ ได้คริสตัลด้วยถ้าเกิดผ่านทุกอย่าง คือปกติคือแบบห้ามมีใครตายใช้ skill ในการปิด เล่นให้มันดีๆ และใช้ skill ในการปิดเท่านั้นแหละ มันก็จะบวกโบนัส โดยปกติอะถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อย bot อย่างเดียวจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ในช่วงแรกนะครับ พยายามใช้ skill ปิดให้ได้ก็แล้วกันจะได้เป็นบวกโบนัส สี่สิบ อ่า การลง dungeon ไม่ทำให้ตัวละคร level up นะครับ เอาละไงต่ออ่าขอ skip นะฮะ นี่รู้สึกเป็นฮีโร่อีกคนหนึ่งที่เขาแจกนะฮะ อ่า เดี๋ยวบางอันมัน skip ไม่ได้ มันต้องกดเลื่อนก่อน อ่า อันนี้เป็นเรื่องของการตกแต่งตัวละคร เป็นการจัดตี้ใส่อุปกรณ์รวมไปถึง การอัปเกรดตัวละครด้วยก็จะทำที่นี่นะครับ อันนี้มีเมนูเต็มเลย ก็เดี๋ยวเอาเอาอันแรกก่อนเป็นการจัดปาร์ตี้นะครับ อ่า อันนี้มันก็ยังสอนตลอดเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรก ก็สามารถกดเปลี่ยนตัวละคร กดที่รูไหนก็ได้นะ กดที่ใครก็ได้ นี่มันก็จะสลับปรับเปลี่ยนอิสระนะครับ อยากจะให้ใครยืนไหนก็ปรับปรับเอา อยากให้ใครเป็นหัวหน้าก็ยืนช่องแรกนะครับ อ่า ไปลุย quest กันต่อตามเนื้อเรื่อง ยังคงเป็น tutorial อยู่นะ สู้ประมาณ สี่ห้า ครั้ง คือเกมนี้สอนละเอียด เพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะ ก็เป็นเพื่อนคนเดิมนักดาบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีตัวแทงอะใช้โล่ใช้หอกนะฮะ ยืนแถวหน้า แต่มันเดินช้าต้องพยายามพยุง อย่าให้ตัวที่ไม่ถึกวิ่งไปข้างหน้าก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาคุยกับองค์หญิงที่หลังนะฮะ มันสามารถที่จะตกแต่งองค์หญิงได้นะ ใส่คงใส่ของ แต่ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มันไม่ได้มีมาตั้งแต่แรก เหมือนเป็น costume อ่ะ เออ แล้วตรงนี้ก็ทำให้เราหัวเสียอีก ต้องมีการดาวน์โหลดเกิดขึ้น มัน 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 มันเหมือนมันโหลดฉากไม่น่าจะเสีย เอ่อ อะไรอะ เสีย Data ของอินเทอร์เน็ตนะฮะ ไม่น่าเสีย เพราะเกมอะไรก็แล้วแต่ที่มันโหลดเยอะๆตั้งแต่แรกอ่ะ มันจะไม่ต้องโหลดโดยใช้เน็ตอีกนะครับ
行くわよ。
อันนี้ก็สอนเรื่องของการเลือกตัวละครทุกคน อันนี้ก็เป็น auto อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ อันนี้คือเลือกทุกคนเลย อยากให้ทำอะไร นะ เลือกได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ auto ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า แบบ ซึ่งอันแรกดีสุดเป็นการโอมากาเสะคือมันจะแบบคอยใช้ skill คอยอะไรเองแบบ โดยที่เราไม่ต้องสั่งการมาก เป็นเหมือนกับแบบแนว balance balance อ่ะ กลางๆเออ
これが特訓の成果です。
อะไรแบบนั้นนะครับ ก็จะมีหลายอย่างมีแบบเน้นโจมตีเน้นป้องกันเน้นหลบหลีก
奥義を出すタイミングは状況を見てですよね。
เน้น heal อะนะ อะไรแบบนี้
みんなの力に。
ก็ สรุปอันบนสุดดีสุด แต่บางทีก็ต้องระวัง
これが特訓の成果です。
ต้องปิดด้วย ulti อย่าลืมกดที่คำว่าโอเคนะไม่ได้ที่ตัวละคร
奥義を出すタイミングは状いきますよ。
ต้องปิดด้วย ulti ให้ได้นะฮะ ต้องปิดด้วย ulti ให้ได้ แล้วจะได้โบนัสเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะปิดได้ป่าวะเนี่ย รู้เลยเกรดไม่เต็มกันเลย เพราะนั้นการ auto แบบนี้ก็เป็น auto โดยไม่ใช้ skill ก่อนดีกว่า <laughs> อันสุดท้ายมั้งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น auto การการไม่ใช้ skill คือผมจำไม่ได้ไง คือบางทีแบบไปเลือกแบบป้องกันมันก็ไม่ป้องกันนะมันก็เดินหัวบู๊อยู่ดีอ่ะ เออ อ่ะคราวนี้เคลียร์โบนัสปิดไม่ได้ก็น่าจะได้แค่สามอัน เห็นนะได้แค่สามอันอันสุดท้ายไม่ได้นะครับ แต่รู้สึกก็ยังได้เพชรอยู่ดีเออเหมือนกับผ่านฉากนั้นก็จะได้เพชรเพชรนะฮะนะฮะ นี่ก็ได้ตัวละครอะไรมาใหม่เต็มไปหมดเลย นี่ก็ได้ของมาอีกของอะไรวะอ๋อเพชรเพชรพวกนี้ไว้ใช้ในการอัปเกรดเกมนี้อัปเกรดได้สองแบบคือใช้ ตัวละครที่เราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบอ่ะก็จะเหมือนเกมอื่นแล้วก็ใช้ผลึกพวกเนี้ยได้นะได้ไม่มีปัญหาอะไร อ๋อเน็ตผมมีปัญหาแน่เลยเนี่ยช่วงนี้เน็ตผมมีปัญหานะครับก็ถ้าเกิดตัดฉากบ่อยก็ขออภัยด้วยละกันถ้าเห็นผมตัดฉากนั้นหมายความว่ามันโหลดช้าหรือเน็ตหลุดนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน อ่าก็อันนี้เขาบอกเรื่อง level up ครับก็ทุกครั้งที่ level up จะมีเพิ่ม action point คือ energy นั่นแหละเพิ่ม action point ให้มากขึ้นเพิ่มเพื่อนให้สามารถรับได้มากขึ้น party cost ก็คือเกมนี้จะมีระบบจัดตี้แล้วแบบมี cost มากันด้วยไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราเล่นเอาตัวดีๆใส่ไว้ตั้งแต่เลเวลต่ำๆนะฮะอันนี้จะมี cost ด้วยอะไรแบบนี้มันก็จะสุ่มๆเพิ่มอย่างเมื่อกี้ที่เราขึ้นเลเวลสองมันเพิ่ม energy ให้เต็มแล้วก็เพิ่มจากยี่สิบเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะมันยังให้กลับมาที่เกี่ยวกับการจัดการตัวละครอยู่นะอ่ะอันที่สองเรื่องการอัปเกรดโดยใช้วัตถุดิบซึ่งมันบอกเป็นรูปอยู่แล้วอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวเราอัปเกรดตัวนี้แล้วกันมันก็จะให้เลือกดึงดึงดึงเอาว่าเราอยากจะเออใช้วัตถุดิบอันไหนกี่อันก็เลือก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 เอาอ่าสีแดงก็กากสุดอ่ะมันเรียงตามสีนะอ่าอันนี้ก็มีบอกว่าใช้อ่าตังสิบห้านะครับ อี เอ็กซ์ พี จะขึ้นไปหกสิบก็ไม่แน่ใจว่าจะเด้งไปถึงเลเวลเท่าไหร่นะฮะ ไปเกมนี้ปุ่มตกลงอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็ใครที่เล่นเกมมือถือญี่ปุ่นอาจจะงงนิดนึงเพราะเกมส่วนใหญ่มันฝั่งฝั่งซ้ายเออฝั่งขวาไง <laughs> นี่คือเรื่องการอัปเกรดนะฮะอ่ะกลับมาที่เดิมอันหน้าเมนูเดิมอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนี้ก็คือจะเป็นการอัปเกรดเหมือนกันแต่ใช้อ่าตัวละครที่เราไม่ใช้แล้วดูรูปดิไปเหยียบอย่างนั้นโคตรหยามการ์ดวัตถุดิบเลย <laughs> อ่ะ นี่ก็เลือกการ์ดที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นการ์ดเดียวกันเนี่ยมันจะได้โบนัสเพิ่มนะครับ อ่ะแล้วก็อะไรเพิ่มไม่รู้ผมจำไม่ได้เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่น่าจะเป็น skill มั้งเดี๋ยวลองดูก่อน level up ไม่มีเรื่อง skill นะ skill level ไม่มีอ๋อนี่นี่มีมีไอ้ตรงนี้อยู่เออก็คือเหมือนกับเราเอาตัวละครตัวเดียวกันอะมาบวกให้กันมันก็จะเก่งขึ้นนั่นเองอ่า เห็นไหมมันจะบอกว่ามันอ่าปกติเนี่ยเลเวลตันห้าสิบมันจะเพิ่มเป็นห้าสิบห้าคือตรงเนี้ยมันเหมือนกับเอาการ์ดที่การ์ดเดียวกันเนี่ยมาผสมกันตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเต็มเท่าไหร่น่าจะเต็มห้า เออ มันไม่ได้เขียนบอกไว้นะฮะน่าจะเต็มห้าน่าจะเต็มห้า ก็คือจะทำให้ตัวละครไปเวลตันนู่นเลยเจ็ดสิบ อ่ะมันให้ไปลุยอีกแล้วก็ไปลุย อ่าเลือกเพื่อนเหมือนเดิมเพื่อนเพื่อนที่มาตอนแรกนี่ไม่เก่งเลยนะมันน่าจะเป็นครูสอนอะไรอย่างนี้ เอาละก่อนไปลุยยังยังมีคุยอีกนะฮะ <laughs> เอาละเดี๋ยวผมลองปรับ auto โดยที่จะไม่ยอมให้มันใช้ skill ดูนะฮะไม่รู้ว่าตัวไหนจำไม่ได้อ้าวเวรกรรมแม่งมาถึงใช้เลยนะ อ่าอันนี้นะโอมากาเสะอ่าอ่านี่อันนี้เขาสอนเรื่องของอ่าเราสามารถติด เครื่องประดับให้องค์หญิงได้แล้วเครื่องประดับขององค์หญิงเนี่ยแหละจะเป็น skill ulti ให้เราตราบใดที่อันเนี้ยหลอดเนี้ยเราสู้ไปจนเต็มอ่ะเราก็กดใช้ได้เลย
の力見せ
น่าจะเหมือนกันนะฮะ องค์หญิงทุกคนน่าจะเหมือนกันต่างกันแค่รูปลักษณ์กับเสียงเท่านั้น เพราะว่าเอ่อผมก็มีหัวใจอันนี้เหมือนกันนะ ตอนเล่น ไอ ดี ที่หนึ่ง ล่วงครับทีเดียวผ่านเลย อันนี้ได้สี่ดาวแน่นอน อาจทีเดียวตายทั้งจอเลย ไม่น่าจะทั้งจอนะ น่าจะแบบแค่ฉากนี้ไม่ได้แบบทั้งทั้งหมดอะไรเงี้ยนะ แค่ที่เราที่เราเห็นนะ อ้าว ขาดอะไรไปอันหนึ่งวะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ action point เพิ่มเป็นยี่สิบสองนะฮะ ได้คริสตัลมาอีกสิบ สังเกตเลเวลตัวละครไม่ขึ้นนะฮะ เกมนี้ต้องใช้การอัปเกรดอย่างเดียว องค์หญิงมาทำอะไรครับ สงสัยเราต้องเป็นองค์ชายหรืออะไรแน่เลยอะองค์หญิงเลยมาชอบอะไรเงี้ยนะ คุยเราทีหน้าแดงทีนึงอะไรอย่างงี้ อ่ะอันนี้อ่ะผ่านช่วง prologue ละเขาก็จะได้ login bonus นะครับ จะเป็นหัวจงหัวใจเพชรก็แล้วแต่วัน นะฮะ แล้วดูองค์หญิงคนนี้ดิ หน้าตาเจ้าเล่ห์มาก <laughs> สาวซึ่นอ่ะนะทำไงได้ อ้าว เดี๋ยวมันให้กดอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย อ๋อ เป็นจดหมายนั่นเองนะฮะ จดหมายก็มารับของที่นี่ได้ พวก daily bonus พวกอะไรพวกนี้ เฮ้ยสอนแม้กระทั่งกดปุ่มรับทั้งหมดด้วยนะ อันนี้คือจะรับทั้งหมด ก็ได้ ticket ได้อะไรมาก็เดี๋ยวเอาไปเปิดคาชาปอง อ่ะนี่ไงมันโผล่ขึ้นมาพอดีนะคาชาปอง เกมนี้คาชาปองก็มีหลายแบบนะครับ มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร โปรโปรสเกลก็คือใช้ ตั๋วหรือเพชรนะครับจำนวนหนึ่งในการเปิดคือเป็น rare คาชาปองนั่นแหละ มันก็จะมีหาพวกอุปกรณ์ด้วยนะ ไม่ใช่พวกตัวละครอย่างเดียว แล้วก็มีพวก friend point นะฮะ แล้วก็มีแบบอีเวนต์อะไรเงี้ยกับ special ซึ่งมันจะเปิดตามช่วงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราทำตามเนื้อเรื่องก่อน หนึ่งตั๋วต่อหรือห้าสิบเพชรนะครับ เท่านั้นนะในการเปิดตอนนี้มีสามสิบเพชรเอง แล้วถ้าอยากจะเปิดสิบคาชาปองเนี่ยเอ่อใช้ราคาเก้านะครับ ใช้ราคาเก้านะฮะแล้วเรามีตั๋วสองอันนะเนี่ยเปิดดิอ๋อมีอันเดียวอ๋อมีสองอันมีสองอันไปเปิดเลย ดูซิได้ rank อะไรเอ่ย เอาไปเลย เอส อาร์ ยู อาร์ อะไรก็ว่าไปนะ ผมไม่ค่อยมีดวงอ่ะเกมพวกนี้เท่าไหร่ จะมีเกมที่แบบ ฟอร์มไม่ค่อยยักษ์ธรรมดาธรรมดาแม่งผมเปิดได้ ยู อาร์ แบบสุดยอดมากไออ่ะนี่ได้ rank R ไอตัวนี้ผมก็ได้นะในเนื้อเรื่องไอ้ไม่ให้ใน ไอ ดี แรกผมก็ได้นะตัวเมื่อกี้ อุ้ยได้ เอช อาร์ ครับโอ้ยตัวนี้ดีเจ๋ง เอช อาร์ ไม่รู้ที่เป็นที่สุดของแจ้เกมนี้หรือเปล่านะไม่รู้ว่ามี เอส เอส อาร์ หรือ ยู อาร์ หรือเปล่า ก็อ่ะเดี๋ยวไปจัดตี้ก่อนอ่าอันนี้มันหมดแล้วมันไม่ได้สอนละอ่ะก็เดี๋ยวจัดตี้นิดหนึ่งอ่ะเอาตัว เอช อาร์ ขึ้นนำเลย อ้าว มันอ๋อรูปมันโหลดไม่ทันฮะ นี่ก็เอา ตัว ตัวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียงตามความ rare ดีกว่ากดตรงนี้นะมันจะมีบอกเรียงตามอะไรผมเรียงตามความ rare ดีกว่า อ่าต้องเลือกอันนี้นะเรียงตามความ rare อันนี้ อ่าก็จะเรียงตามความ rare นะครับ นี่เป็นนักธนู อ่าแล้วก็เลือกแท้งนะฮะ เออเดี๋ยวแท้งสลับที่กับนักธนูเดี๋ยวเออนี่แค่นี้นะฮะ อันนี้ก็เออมันมีจัดตี้ได้ทั้งหมดห้าตี้อ่ะเออ เนี่ยดูดิ อันนี้เป็นเหมือนอันนี้เป็นผู้ช่วยเออเป็นผู้ช่วยนะฮะกดตรงนี้นะฮะ เป็นผู้ช่วยผมก็เอาเอาใครไปดีวะ ใช่ผู้ช่วยเหรอวะทำไมมัน เออทำไมทำไมมันเลือกตัวละตัวละครเดิมได้วะ น่าจะเป็นตัวหลักแหละ เออ ตัวเนี้ย อันนี้อะไรวะ อ้าว เอาสลายตี้ฮะ เอาหกตี้ ก็แค่นี้แหละนะ นี่คือเรื่องของการจัดตี้นะ เดี๋ยวไปดูอันอื่นกันบ้างนะ บางอันผมก็จำไม่ได้คันจิยุบยับไปหมดเลย อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนวิกิบอกว่าเรามีตัวละครใดบ้างแล้วในเกมนะฮะ เดี๋ยวดูว่ามีประมาณกี่ตัว อ๋อ ตอนนี้มีเอ่อห้าตัวนะ เราสามารถเก็บตัวละครได้หมดห้าสิบตัวนะครับ ไม่ใช่วิกินะฮะ มันเป็นเหมือนกับคลัง คลังบอกว่าเรามีใครบ้าง อันนี้อัปเกรดนะมันสอนไปหมดแล้ว อันนี้เป็นวิวัฒนาการนะฮะ ก็ ก็คงเหมือนเกมอื่นๆที่ต้องให้เลเวลอ่ะเนี่ย ให้เลเวลตันก่อนนะครับ แล้วไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขคือเอาหาวัตถุดิบให้ครบหรือเปล่านะ เพราะว่าเล่นไม่ถึงนะฮะ ขออภัยด้วยแล้วกัน แต่จะเหมือนเกมแนวอื่น นะที่เป็น RPG เหมือนกัน อันนี้ไล่ออกนะ ไม่มีขายนะครับ มีไล่ออก อ่า เอามาดูแท็บที่สองบ้าง อันนี้เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์นะฮะ ก็อุปกรณ์อันนี้ก็ อืม เราไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราไปลองเปิดคาชาปองเพื่อให้มีอุปกรณ์มาลองกันดีกว่าเนาะ อ่า เดี๋ยวไปเปิดคาชาปองกัน ไม่แน่ใจว่าเปิดได้กี่อันนะฮะ อ่ามี friend point อยู่ เดี๋ยวไปเปิด friend point friend point มีโอกาสได้อาวุธนะฮะ อ่า เปิดได้กี่อันวะ อืม ลองดูก่อน อ้าว มันให้ไป home ทำมาเขืออะไร ผมจะเปิดคาชาปอง <laughs> เฮ้ยครับ เออ มันสอนอะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย อย่าค้างเลยเฮ้ย สรุปมันผมก็เลยไม่รู้เลยมันสอนอะไร อ๋อ มาคุยกับเจ้าหญิงเหรอ จริงๆกดตัวนี้คุยกับเจ้าหญิงได้นะ แต่เราทำสิ่งที่เราต้องการทำก่อนนะ คือการไปเปิดคาชาปองเพื่อรุ้นว่าเราจะได้อุปกรณ์ไหม กดที่ friend เลยนะ อ่า ฟรีวันวันละอันนะฮะ ฟรีวันละอัน สี่ทุ่มปุ๊บก็มารับใหม่ได้ สี่ทุ่มบ้านเรานะ ก็มารับใหม่ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า แต่อยากได้มากๆ อุปกรณ์เราจะได้ไปทดสอบกันให้ครบๆไปเลย ไหนๆรีวิวที เกมนี้ก็ใช้พื้นที่ตั้งเยอะ อ้าว ได้อุปกรณ์จริงๆฮะ ต้องได้อีกอันนึง อ๋อ ตอนนี้ อ้าว แต้ม friend point ไม่พอครับ มันใช้สองร้อยนะ เปิดสิบอันใช้ก็ใช้สองพัน เดี๋ยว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 เพชรพอไหม เพชรมัน เอ่อ ถ้าเป็นอุปกรณ์ใช้เพชรเท่าไหร่วะ ลองดูก่อนฮะ อ่า เป็น เป็นสามสิบเพชรนะฮะ ผมเปิดเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ายังไง ไอ ดี นี้ก็คงไม่ได้เล่นละ ถึงจะได้ เอช อาร์ มาก็เสียดายนิดนึง ได้อะไรเอ่ย ขอให้ได้คาถามาจะได้ให้พีชใส่ เออได้ธนูนะแล้วตีเรามีธนูปะวะ เออ มี มี มีคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เออกดผิด จะกดไอ้นี่ <laughs> จะกดใส่อาวุธนะ เออ แถบที่สองนะฮะ แถบที่สอง อ่า อ่า จะมีทั้งหมดสี่อัน มีขายนะ อันนี้ขาย อันนี้คือดูรายละเอียดของ ของ อ่า อาวุธว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ จัดเรียงได้เหมือนเดิมนะ อยากจะเรียงตามความแรงก็ทำเหมือนผมนี่ เลือกสองอันนี้นะฮะ กดที่อาวุธก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ นึกว่ามันจะโชว์รายละเอียดมันไม่โชว์นะฮะ เอ่อ อ่ะ อันนี้นะฮะ เป็นการอัปเกรดนะครับ ผมคิดว่างั้นนะ เพราะว่ามันเหมือน มันเหมือนตัวละครอ่ะ ก็คือสามารถที่จะอัปเกรดโดยใช้วัตถุดิบกับสามารถที่จะอัปเกรดได้โดยใช้ อุปกรณ์อันอื่น แล้วมันตลกมันสลับกันนะ คืออันเนี้ยใช้แร่อยู่ข้างล่างนะใช้แร่ แต่ถ้าเป็นตัวละครอ่ะอยู่ข้างบนแม่งใช้แร่ <laughs> อยู่ข้างล่างใช้การ์ดอื่น แต่เป็นอาวุธอยู่ข้างบนแม่งใช้การ์ดอื่นนะก็ต้องอดูดีๆก็แล้วกันนะครับ แล้วใส่ให้ตัวละครยังไงวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมลองดูดิ มันไม่เห็นมีบอกเลยใส่ให้ตัวละครยังไง อืม กดค้างได้ไหม กดค้างได้นะ แต่มันมันโชว์แค่รายละเอียด แต่มันไม่ได้บอกว่าใส่อาวุธยังไง ถือว่าเป็นปริศนาครับ <laughs> ใส่อาวุธยังไงวะ เดี๋ยวผมลองไปหาดู แต่มันขึ้นว่าผมใส่อยู่อันหนึ่งนะ เอ่อ เนี่ยมันขึ้นว่าอย่างเงี้ยคือใส่อยู่ นะครับ แต่เราอยากใส่ไอ้ไอ้ธนูอ่ะ เราได้ธนูมา ใส่ไงอ่ะ ไม่เห็นมีเมนูที่เอาไปใส่เลยที่ตัวละครก็ไม่มี เฮ้ย หรือว่าที่นี่ ที่ดูรายละเอียดของตัวละคร บางเกมต้องเข้ามาดูในนี้นะ ต้องกดค้างไม่เข้าใจคลิกทีเดียวก็ไม่ได้นะ อ๋อนี่ล็อกการ์ดได้ด้วยไม่ให้ขาย อืม ตลกว่ะ ไม่มีที่ใส่ ไม่มีที่ใส่ เอ่อ อาวุธ ตลกอ่ะ ปลดปลดล็อกก่อน เป็นปริศนากันต่อไปฮะ ไม่รู้ใส่ตรงไหน <laughs> อ่า นี่คืออาวุธนะ หมดแล้วนะ ต่อมาอันที่สามนะครับ ไออันนี้เป็น อ๋อ ตี้อ่ะ เป็นเกี่ยวกับตี้ของเราปัจจุบันนะครับ เอ่อ กดอะไรก็ไม่ได้เลยฮะ เอ่อ กดอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรครับ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลย ต้องเลเวลสูงกว่านี้ก่อนมั้งถึงจะทำอะไรได้ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับตัวละครนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าใส่ของยังไง จริงๆนะเนี่ย กดค้างได้ป่าวะ เดี๋ยวลองดิ เฮ้ยได้เว้ย กดค้างได้แต่ว่าใส่ไงอะ ไม่เห็นมีคำสั่งใส่เลย อืม หรือว่าเกมนี้คือมีอาวุธอะไรแล้วก็เราก็แบบเก่งเลยอะไรเงี้ยนะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ กดโฮมก่อนไป ก็ไปดูรายละเอียดอย่างอื่นกันนะครับ ก็เมนูก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้เป็นห้องโถงนะ ก็เดี๋ยวคุยกับองค์หญิงก่อน คุยกับองค์หญิงก็สามารถที่จะเปลี่ยนของได้ ซึ่งเราต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนไม่ได้
お疲れ様。
ก็จะมีเนี่ยอันแรก dress up ก็คือจะเปลี่ยนชุดให้องค์หญิงนั่นเอง เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนอะไรเนี่ย เปลี่ยนได้หมดเลยนะ แต่เรายังไม่มีไง กดเข้าไปดูปุ๊บยังไม่มี อ่า ก็จะมีแค่เซตเบื้องต้นเฉยๆ ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ปุ่มขายนะ เผื่อมีเยอะก็ไปขายอะไรก็ว่าไป แต่นี้ไม่มีเลยนะ อันที่สองเป็น over อันเนี้ยเป็นอัญมณีที่ให้เวลาต่อสู้แล้วตัวละครเราใช้อันเตียเออ นั่นก็จะเป็นอันนี้นะครับ แค่นี้แหละ คุยกับองค์หญิงได้ไหม
触りすぎだってば。
คุยได้นะ
私を誰だと思ってるの？
<laughs> นี่เขาพูดว่าคิดว่าฉันเป็นใครกันฮะ นี่ไปล้อเล่นกับเขานะ ระวังนะกัน <laughs> นี่คือขององค์หญิงนะฮะแล้วก็ของ home ก็คือหน้านี้ แคชปอง แล้วก็เกี่ยวกับตัวละครกับอาวุธ ซึ่งหาที่ใส่อาวุธไม่เจอนะฮะ ต่อมาเรื่องของเพื่อนอ่ามาดูเพื่อนบ้าง อ่านี่ก็ยังจะสอนอยู่นะฮะเป็นเรื่องของเพื่อนก็หาเพื่อนนะครับ บอกดูว่าตอนนี้เรามีเพื่อนเป็นใครบ้าง ซึ่งแน่นอนแหละก็เพิ่งมาเล่นก็คงไม่มีนะฮะไม่ได้ add ใครไปด้วย แล้วก็จะบอกอันนี้คืออะไรเนี่ย ส่งของให้เพื่อนเหรอ แต่คือเราไม่มีเพื่อนไง โหเศร้าเลยอ่ะ ไม่รู้จะ test ให้ท่านผู้ชมดูยังไง คือเวลาเราจะหาเพื่อนเนี่ย มันมันกดปุ่มเนี้ย เอา ไอ ดี ของตัวละครเนี่ยใส่เข้าไปนะซึ่ง ไอ ดี ของตัวละครเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ รู้สึกใส่ Shorty ด้วยมั้งลองดูดิ ไม่น่าได้นะ มันต้องเป็น ไอ ดี ไอ ดี อยู่ที่ อ้าวเอามาใส่ช็อตทำไมเนี่ย ไอ ดี อยู่ใน option นะฮะ อ่าต้องเป็น ไอ ดี ซึ่ง ไอ ดี อยู่ใน option เดี๋ยวไปว่ากันทีหลัง หาเพื่อนจาก ไอ ดี ก็พิมพ์เอาตรงนี้ อันนี้เป็นรหัสชวนเพื่อนนะครับ ก็เอารหัสของเพื่อนมาใส่ที่นี่ ก็เป็นเป็นรหัสของเพื่อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ของทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็ใส่ให้กันละกันละกัน ก็จะได้เพชรมาจำนวนหนึ่งนะครับ ที่อันนี้เป็นเพิ่มเพิ่มเอ่อ อ๋อนี่เป็นรหัสชวนเพื่อนอยู่ที่นี่ น่าจะเป็นคนละโค้ดกับ คนละโค้ดกับเอ่อโค้ดเพื่อนนะอันนี้เป็นโค้ดแบบอินไว้ไงโค้ดชวนเพื่อน นะก็เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามากรอกตรงนี้ ไปขอเพื่อนมาแลกกันแต่ใครไม่มีเพื่อนเล่นก็ใส่ของผมไปก็ได้ แต่ผมไม่ได้เล่นนะคือใส่ให้แบบเออจะได้ไม่ต้องเสียโค้ดฟรีๆไป นะครับ อันนี้คือเรื่องของเพื่อนกับการชวนเพื่อนอ่าข้างอันนี้ก็ dungeon ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็เหลือ option อย่างเดียว ส่วนเมนูเนี่ยมันยังไม่เปิดไง ก็ต้องติดไว้ก่อน ไม่รู้ทำไง เดี๋ยวถ้าเกิดมันอัปเดตแล้ว แล้วถ้าผมรู้เดี๋ยวผมเอาข้อความมาแปะไว้แล้วกัน หรือท่านผู้ชมเล่นแล้วเฮ้ยแม่งอัปเดตก็มาแจ้งกันนิดนึง เพราะว่าผมรีวิวแค่เบื้องต้นไง ไม่ได้เล่นตลอดอะไรแบบนั้น อ่ะเมนูอันสุดท้ายกันละ ก็ มีไม่เยอะฮะ อันนี้เป็นข่าวสารนี้เป็น shop นะฮะ เฮ้ยลองดู shop ได้ขายอะไรบ้าง โอ้ยขาย item นะ แล้วก็เพิ่ม energy เพิ่มช่องเก็บไอ้เพิ่ม energy อันนี้นะ เพิ่มช่องเก็บอาวุธ เพิ่มช่องเก็บตัวละคร อ้าวเน็ตดูได้แล้วสิเนี่ยแม่ รอกันนิดนึงฮะ อ่ามาแล้วนะฮะ ก็มาดูขาย item ฮะ ขายอะไรบ้าง อ่าโอ้เป็นพวกไอเนี้ย <laughs> เป็นเป็นพวก costume ครับ โอ้โห อยากได้ให้ให้ผู้ให้องค์หญิงทรงผมเนี่ยมาเปลี่ยนได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยมีเยอะมากเลยอะแล้วเปลี่ยนแค่ทรงผมนะฮะโอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วย แล้วก็ต่างหู แต่คือทรงผมจะเยอะที่สุด อ่า มีมงกุฎมงกุฎริบบงริบบิ้นด้วย ใช้อ่าห้าคริสห้าห้าคริสตัลนะ พวกทรงผมแล้วก็พวก พวกเนี้ย พวกเนี้ยใช้สามคริสตัล ทรงผมห้าเครื่องประดับสามจำไว้แค่นี้อ๋อเสื้อเสื้อสิบเสื้อสิบนะฮะ อ่า นี่คือเรื่อง costume ผมมีอะไรมาขายเร็วๆนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นช่องเพิ่มช่องเก็บการ์ด ตอนนี้เรามีห้าตัวละครไง อยากจะเพิ่มสมมติว่ามีการ์ดดีๆสี่สิบใบแล้วอยากจะเพิ่มก็มากดที่นี่นะ อันนี้เป็นช่องเก็บอุปกรณ์ อันนี้ยังไม่เปิดไม่รู้คืออะไรนะฮะ ส่วนอันนี้คือเติม action point นะ คือ energy นั่นเองเนี่ยไอตัวเนี้ย action point ก็ option ก็เรื่องของ shop ก็จะมีเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูอันอื่นกันหน่อย อ่านี่คือซื้อคริสตัลนะ ดูราคานิดนึงดิ ราคาเกมนี้ตกอยู่ที่ โยกตกอยู่ที่เน็ตหลุดแม่ รอก่อนรอก่อน อ่าโอเคก็มาแล้วนะฮะ อันนี้เขาให้บอกว่าว่าอายุเท่าไหร่นะ แล้วมันจะล็อกไว้ไม่ให้จ่ายเงินเท่าไหร่ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมถ้าไม่อยากเสียตังค์มากก็ไปเลือกต่ำกว่าสิบห้าก็ได้ <laughs> นะคือเยอะกว่ายี่สิบมันก็จะไม่มีการล็อกนะ เกมนี้ สิบสองคริสตัล หนึ่งร้อยยี่สิบ เยนนะ ตกอยู่ที่ สามสิบ กว่าบาท ใช่ไหม สามสิบ สี่สิบ ก็ไม่ได้เลวร้ายมากนะ แถมตั้งสิบสอง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้มันใช้ ห้าสิบ เพชรนี่หว่า แล้วแพ็กเกจที่สองเนี่ยมันมันเพิ่มด้วยนะ มันซื้อ หกสิบ เพชรเนี่ยได้ในราคา สิบเอ็ด เออได้ในราคา เจ็ดสิบเอ็ด คือแถม สิบเอ็ด นั่นเอง คือยิ่งซื้อเพิ่มเยอะก็ยิ่งแจกเยอะมาเถอะ นี่คือ Crystal Shop นะฮะ มันก็จะมีเอ่อไอเทม อ่ะ อันนี้บอกไปแล้วเนาะ เอ้ยยังไม่บอกเลยว่ะ เอ้ยไปดูไอเทมก่อนนี้มันขายแล้ววะ ไม่มีอะไรขายเลยนะ น่าจะเป็นต้องรอช่วงที่มันมาขายกันแล้วกัน โปรไฟล์อ่ะรายละเอียดของตัวละครเรา ก็เอ่ออ่าอันนี้ก็จะมีบอก friend code friend code เป็นอันเดียวกับ อันเดียวกับ invitation code อันเดียวกันนะฮะ เปลี่ยนชื่อได้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนคำทักทายได้นะครับ ก็ copy ไอ ดี ให้เพื่อนได้นะ copy ใส่ใน clipboard นั่นแหละ option นะอันสุดท้ายแล้วดูซิมีอะไร ก็มีเรื่องของ อุ้ยนี่คือเอ่อเรื่องของคาเมล่านะฮะ คืออยากจะได้แบบมุมมองใกล้กลางไกลอะไรประมาณนั้นนะ ประมาณนั้น ก็มาลองเลือกกันดูแล้วกัน อันนี้ระดับความเสียงนะ เสียงเป็นไงบ้าง บี จี เอ็ม Sound Serve อะไรอยากจะให้ดังแค่ไหนก็มาปรับ ส่วนนี้เป็น Push นะฮะ การแจ้งเตือน อยากเวลา Energy เต็มให้มันแจ้งเตือนไหม ปิดไว้เพื่อประหยัดแบตของโทรศัพท์นะฮะ ก็โอเคสำหรับเกมนี้ก็จะมีเท่านี้นะไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเกมแนวการ์ดแนว RPG ทั่วไปนะครับ แต่จุดเด่นก็ที่มีมาก็คือเรื่องขององค์หญิงนั่นเองนะเรียกองค์หญิงก็ไม่ได้ที่จะแต่ง costume สวยๆได้อย่างเดียว แต่คือมีเอ่อคล้ายๆกับจี้หรือสร้อยคอที่แบบจะส่งผลต่อการใช้ ultimate ของของทีมเราด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นแนวแบบแอคชั่นนะเนาะ เป็นแนวแอคชั่น ARPG นั่นแหละนะครับ ที่เรียกได้ว่าโอเค น่ารักดี ใครชอบก็ลองเล่นดูนะฮะ ก็คลิปนี้ขออภัยไว้ก่อน เพราะว่ามัน ยังมีบางอันที่ไม่เปิดกะ ผมยังไม่รู้เลยใส่อาวุธยังไง มันไม่มีเมนูที่จะไปใส่นะ ก็เดี๋ยวถ้าทราบแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันเพิ่มเติมกันละกันนะ ที่เหลือผมก็ได้แปลไว้หมดเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ ไปติดตามกันด้วยนะที่ No Name Gaming ที วี นะฮะ เป็น Facebook Fanpage นะครับ ไปคุยกันที่นั่น ข่าวสารเกมอัปเดตมาใหม่มีบอกที่นั่นฮะ เกมยังไม่มาก็ได้รู้ข่าวกันก่อนก็ที่นั่นเลย Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี ฝากอีกสองแฟนเพจนะฮะ เป็นพันธมิตรของเราก็คือ Mobile Game Caster Thailand และเกมมือถือญี่ปุ่นครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ